สวัสดีครับ โอ้ ภาพสั่นเนาะนะครับ อันนี้เป็น อ่างสระผมนะครับ อ่างสระผมเนาะนะครับ สีแดงนะครับ สีแดงนะครับ เนาะ อ่างสระตัวนี้นะครับ จะประกอบด้วยหนึ่งอ่างนะครับ อ่างนะครับ แล้วก็มี หัวจุกนะครับ แล้วก็มีสะดือนะครับ มีสะดือนะครับ สะดือแค่ตรงนี้นะครับ นะครับ แล้วก็มี ขานะครับ ขาเป็นขาท่อ พี วี ซี เนาะนะครับ ประกอบนะครับ ขาท่อ พี วี ซี ประกอบนะไม่เป็นสนิมนะครับ เนาะ นะครับ ไอตัวนี้นะครับ มีเฉพาะ เฉพาะอ่างนะครับ แล้วก็มี มีขานะครับ แล้วก็สะดือ แล้วก็มีหัวจุกนะครับ แต่ถ้าใครต้องการ ฝักบัวหรือว่าต้องการวาล์วหรือต้องการ สายระบายน้ำทิ้งตรงนี้เนาะนะครับ ก็ อีกราคาหนึ่งเนาะ เพิ่มในอีกราคาหนึ่งนะครับ ถ้า ใครต้องการนะครับก็ สามารถ ทักทักมาได้นะครับ มันจะมี สองราคานะครับ ราคาหนึ่งก็จะเป็น ถาดนะครับ ถาดแล้วก็ขานะครับ แล้วก็สะดือ นะครับ หัวฝาจุกแล้วก็สะดืออย่างเดียวนะครับ อันนี้ก็อีกราคาหนึ่งแล้วก็ถ้าเกิดมี มีฝักบัวแล้วก็มี วาล์วนะครับ แล้วก็มีสายระบายตรงนี้ก็ ก็จะเป็นอีกราคาหนึ่งเนาะ ก็ราคาก็ไม่ต่างกันมากนะครับ เนาะ ก็จะมี หางปลาไหลนะครับ เพื่อที่จะเสียบสายเข้าไปเพื่อให้น้ำ มาที่ฝักบัวตัวนี้ครับ แล้วก็มาใช้ อ่างสระตัวนี้นะครับ อ่างสระตัวนี้นะครับ อย่างหนานะครับ หนาแข็งแรงมากนะครับ แล้วก็ จะใช้กับเตียงตัวนี้นะครับ เตียงสระตัวนี้เนาะนะครับ เนี่ย นะครับ ใช้กันได้เนาะนะครับ ก็ถ้าใครสนใจก็นะครับ ก็ สั่งมาหรือโทรมาก็ได้นะครับ หรือว่า add ไลน์นะครับ add ไลน์กับเบอร์โทรที่ผมให้ไว้นะครับ เนาะ ราคาไม่แพงครับ ราคาไม่แพงครับ ราคาตัวนี้ผมจะคิดราคาไป พร้อมส่งนะครับ ก็ถ้าเกิดเฉพาะ อ่างสระแล้วก็ขานะครับ แล้วก็พวกสะดืออะไรพวกนี้นะครับ นะชุดนี้นะครับ ชุดนี้อยู่ที่ แปดร้อยเก้าสิบ บาทนะครับแปดร้อยเก้าสิบ บาทรวมส่งนะครับ เก็บปลายทางให้ด้วยนะครับ เนาะ เฉพาะอ่างขาด้วยนะครับ ขาแล้วก็อ่างแล้วก็สะดือนะครับ ไม่เกี่ยวกับตัวนี้นะครับ ไม่เกี่ยวตัวนี้ ถ้าเป็นตัวนี้ก็ผมว่าพี่ ถ้าพี่ซื้อไปพี่ไปซื้อใส่เองดีกว่านะครับ ตัวนี้มันจะดีกว่านะครับ ตัวนี้มันจะดีกว่า แล้วพี่เลือกได้ว่าจะเอาแบบไหนนะครับ เนาะ แล้วก็ตัวนี้ก็ไม่แพงครับ ตัวนี้ก็ หาซื้อได้นะครับ เนี่ยนะครับ หาซื้อได้ตามท้องตลาดทั่วๆไปนะครับ ก็จะสวมใส่อย่างนี้นะครับ เนี่ยสวมใส่อย่างนี้ ก็จะมีสายรัดให้นะครับ เนาะ โอเคครับผม งั้นแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ